นะถ้ามันมาแตกที่คุณ แสดงว่ามีคนเสียอยู่ jackpot แตกปุ๊บทำบุญบ้างก็ดี
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่นให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำไป
สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้อยู่กับผมหลามแดงนะครับผมในช่องโจรสล็อตนั่นเองวันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นสล็อตให้ดูนะแต่จะมาบอกว่า ทำไม jackpot ถึงแตกทำไมเราได้ ทำไมเพื่อนเราไม่ได้ทำไมเพื่อนเราได้ทำไมเราไม่ได้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ตามหัวข้อเลยนะครับผมทำไม jackpot ถึงแตกนะครับผมเอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะอธิบายระบบของ พวกสล็อตพวกนี้ ให้เพื่อนๆฟังก่อนว่ามันทำงานอะไรยังไงก่อนแรกนะครับผม สมมุติว่ามีเว็บพนันเว็บหนึ่งอุ๊ยมันเป็นสีทองเอาใหม่เอาเป็นสีแดงแล้วกัน โอเคมีเว็บ ที่ให้บริการอยู่เว็บหนึ่งนะครับผมในนั้นก็จะมี สล็อตมีสปอร์ต มี เขาเรียกว่าอะไร สล็อตสปอร์ตมี หวยหวย มีหวย พวกเนี้ย ถามว่าเว็บพนันพวกเนี้ย ต่างๆเนี่ย เขาจะได้ รายได้ของเขามาจากไหนส่วนใหญ่ก็จะมาจาก ค่าตงใช่ไหม ค่าตงค่าบอกต่อหรือ ค่าน้ำผมเรียกง่ายๆค่าน้ำ หรือค่าให้บริการนั่นเอง ค่าให้บริการ ค่าบริการนั่นเองที่เรารู้จักอย่าง ค่าบริการสมมติว่าเราไปกินร้านอาหาร ร้านหนึ่งเขาก็จะมีแบบคิดแวตเสร็จคิดค่าบริการกูอีก300อะไรพวกเนี้ยก็จะแนวนี้ นะครับพวกเว็บพวกนี้เขาก็จะได้ รายได้จากตรงนี้ นะครับ แล้วกลับมาที่คำถามของเรา jackpot ทำไมถึงแตก แล้วแตกเมื่อไหร่แตกกับใครอะไรยังไง คำถามแรกก่อนเลยทำไม jackpot ถึงแตก ผมต้องอธิบายก่อนนี้ว่า อย่างพวกคุณอ่ะพวกคุณ มี เงินคนละ100 บาท100 บาท10 คน100 บาท พวกคุณเลยอ่ะทุกคน เพื่อนคุณ ญาติคุณพี่น้องคุณ มี100 บาท ใช่ไหม10 คน1 คน2 คน3 คน4 คน5 คน6 คน7 คน8 9 10อ่ะครบอย่าง1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คน คนละ100รวมเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 1,000 ถูกปะ 1,000 มี 1,000 เว็บพนัน จะหักออก อ่ะเดี๋ยวผมจะสมมุติอันนี้ทุกคนเข้าใจแล้วนะ อ่ะย่อให้มันเล็กๆอ่ะ10 คน มี 1,000 เว็บพนันไปแล้วครับ เขาจะเก็บส่วนต่างของเขาเนี่ยที่หมายถึง ค่าให้บริการเนี่ยบริการนะ ภาษาไทยค่าบริการ50 บาท สมมตินะสมมติ เขาเก็บคนทุกคนเลยทุกคนเลยคนละ50อ่ะก็จะลบ50ถูกไหม ลบ50ตรงนี้ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ950ตรงเนี้ย อันเนี้ยเอาเข้าเว็บ พนัน เป็นค่าให้บริการของเขา แล้วมันก็จะเหลือ950ถูกไหม ตรงเนี้ย เขาก็จะเอามาแบ่งพวกคุณทุกคน เอามาแบ่งพวกคุณทุกคน ลบไปก่อน เอามาแบ่งพวกคุณทุกคน นะครับ พวกคุณทุกคนก็จะมี950ตรงนี้ไม่เกี่ยวละอันนี้เขาได้ค่าบริการของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม คุณจ่ายเงินปุ๊บคุณเล่นสล็อตปุ๊บเขาก็เก็บคุณเลยเริ่มเก็บคุณเลยเก็บไปเลย นะครับ950หาร พวกคุณอ่ะ10 คน แต่ทีนี้ การเล่นสล็อตอ่ะ การเล่นสล็อตมันจะมีได้บ้างเสียบ้างถูกไหม เนี่ยได้บ้างเสียบ้าง บางคนก็เสียหมดเลย100 บาทเนี่ยเสียหมดเลย บางคนก็ได้เท่าทุน100 บาท บางคน ก็ได้200บางคนแม่งก็เสียหมด วุ่นวายหน่อยนะ บางคนก็0บางคนก็ เท่าทุน100บางคนก็บวกมา150บางคนก็ได้มาเลยเบิ้ลเป็น200บางคนก็แบบตุ้ม500ถูกไหม เขาเงินจากไหนมาจ่ายครับเขาก็เอาเงินจากเพื่อนคุณนั่นแหละมาจ่ายคุณ สมมติว่า คนแรกได้มา200จากการลงทุนน่ะจากเงิน200แสดงว่าจะต้องมีคนเพื่อนคุณน่ะ เอาเงินมาให้คุณ100ถูกไหมเพราะคุณมีของคุณอยู่แล้ว100คุณก็กลายเป็น200เข้าใจยัง เขาก็จะเอาเงินจาก คนอื่นน่ะมาให้คุณ นั่นแหละ ถ้าสมมติว่าเกิด jackpot แตกบึ้ม ไอหานี่แม่งได้ ตุ้ม800แสดงว่า มันจะต้องมีคนอีก7คนน่ะ เอาเงิน มาให้ ไอคนนี้ ที่มันได้ jackpot get ปะ เข้าใจปะ นี่แหละสาเหตุที่ทำไม jackpot ถึงแตกนะครับ เว็บได้ของเขาเอาไปแล้ว อีก7คนเอามาให้กันแล้วมันเหลืออีกเท่าไหร่ อีก150 150ไอ้7คนเนี้ย ก็เอาไปแบ่งกันซึ่งแน่นอนไอ้7คนเนี้ยแม่งขาดทุนยับนะครับ คนนี้ ก็จะได้กำไรออกไป แล้วก็เอาไปถอนนั่นเอง นี่ติ้ง ติ๊กถูก อ้าวเวรกรรม เนี่ยคนนี้ก็จะได้กำไร ได้กำไร ได้โล่ได้อะไรก็ช่าง นะครับ จะถอนไม่ถอนก็เรื่องของเขานะครับ คนนี้ก็ได้ไปแล้ว800แล้วลองคิดดูว่า พวกคุณไม่ได้เล่นกันคนละ100อยู่แล้วแหละนะ พวกคุณไม่ได้มีกันแค่10คน พวกคุณไม่ได้แบบเล่นกันแค่แบบวันละรอบหรือ2รอบ พวกคุณเล่นกันแบบหลายๆรอบนะครับผม jackpot รวมๆกันอะบางทีมันก็เป็นหมื่น 20,000นะครับผม ก็แจกคนนู้นบ้าง แจกคนนี้บ้าง ในเมื่อมีคนได้ มันต้องมีคนเสียครับผม นี่เข้าใจนะ เทคนิคไม่ใช่เทคนิคเขาเรียกหลักการทำไม jackpot ถึงแตก นะ ถ้ามันมาแตกที่คุณ แสดงว่ามีคนเสียอยู่ เพราะฉะนั้น jackpot แตกปุ๊บทำบุญบ้างก็ดี <laughs> jackpot แตกทำบุญบ้างก็ดีนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะ ก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเกมสล็อตมากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากไว้ด้วยหลามแดง เดี๋ยวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะมีเครดิตฟรีมาแจกเพื่อนๆได้ไปเล่นกันนะครับผม สำหรับ BioGaming 1 BioGaming 1 นะครับผมก็ อดใจรออีกแป๊บเดียว มี jackpot เอ้ยไม่ใช่มี jackpot มีเครดิตมาแจกให้เล่นกันแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ถูกใจเอาไว้ด้วย กดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
โจรสล็อตไป